ตอนนี้ฝนก็เริ่มหยุดแล้วนะคะ มาดูคุณยายกันนะอยู่ยังไงนะคะ เพราะว่าตรงบ้านแม่ควานคือท่วมเลยนะคะ โอ้ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะลมแรง ต้นไผ่ โอ้เชะ จ๊ะเอ๋ แฉะเลยนะคะตกตั้งแต่เช้าเลย ตกตั้งแต่ตีห้าเลยนะคะวันนี้
ท่วมเลยวันนี้
น้ำท่วมนะคะดูตกแรงไม่แรงตรงนี้ท่วมหมดเลยนะ ก็ พ่อควานก็จะมาทำลา ทำความสะอาดนะคะ ก็ตกแค่ไหนเราก็ต้องมาทำนะคะแม่แม่จ๋า ไม่รู้ว่าจะมีพื้นที่ไลฟ์สดไหมคะวันนี้ ฝนตกหนักมากนะ ท่วมเลยตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะตก ตกลินลิน ตกมากเลย ลมแรงนะคะตกแล้วก็ลมแรงแล้วฟ้าร้อง แรงมากๆมองเห็นสายฝนไหมคะ ฝนตกคุณยายน้ำมนต์อาบน้ำฝนยืนตากน้ำฝนทั้งวันเลย ไอ้ตาตุ้ยนุ้ย ไม่รู้วันนี้จะมีที่ไลฟ์สดไหมนะคะ ฝนตกหนักมากๆ ไม่มีที่ท่าจะหยุดเลยนะคะวันนี้ แต่ก็เริ่มสว่างแล้วนะคะเมื่อกี้ตกแรงมากๆเลย ตกแรงมากๆ คุณยายคือเปียกเลยนะคะจะพาไปข้างบ้านของแม่ควานก็แฉะเหมือนกันนะคะน้ำท่วมเลยนะคะ ท่วมหนักมากเลยนะคะ น้ำไหลเป็นเส้นเลย แม่ควานมาตอนตกแรงๆไม่ได้นะ คือฝนมัน ตกแรงมากค่ะแล้วก็ฟ้าร้องตั้งแต่ตีห้าเลยนะ ก็วันนี้เอาวันฝนตกมา morning นะคะแม่แม่จ๋าก็ เดี๋ยวเราเจอกันตอนสายๆนะคะถ้าฝนไม่ตกนะคะแม่แม่จ๋า สวัสดีค่ะ